สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตร ออ่างเนืองนอง <laughs> ออ่างเนืองนอง ไปดูคำเตือนกันก่อน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ดูกันเลย ประจำวันที่ 31 ปากกาไปใส่หมดเลย 31 เดือน 7 66 31 เลขออกวันที่ 31 ดูย้อนหลังก็คือ 8 7 2 ล่างไปที่ 30 เราจะใช้หลักหน่วย 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ใช้หลักหน่วยล่าง ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 จับคู่ก็คือ นี่นะคะ เข้าไม่เข้าก็ตามสูตร <laughs> เข้าไม่เข้าก็ทำไปตามสูตรของมัน ก็คือ 0 3 0 5 0 7 0 9 8 ชุด 8 ชุด 81 83 85 87 เลขที่ออกไปก็คือ 05 แปดหาง แปดหางแล้วก็ 81 โดนตัดไป 87 ตัดไป ก็เหลือ 83 ตัวเดียว 90 ก็ตัด 70 ก็ตัด เหลือสามหาง เหลือสามหาง เลขที่ออกก็คือ 605 หลักร้อย หลักร้อยเราใช้ 2 ใช้หลักหน่วยนะคะ 2 บวก 4 ก็ได้ 6 บวก 2 ก็ได้ 8 3 หาง ถ้า 2 ตัวเก่าก็ตัดออกไป มันก็เหลือ 2 หาง นี่นะคะ หลักร้อยเราใช้ 2 บวก 4 บวก 2 ไม่ต้องไปบวก <laughs> ไม่ต้องไปบวกกับตัวอื่นเลย บวกตัวของมันเลย 2 บวก 4 ก็เป็น 6 2 บวก 2 ก็เป็น 8 มันก็มี 2 2 6 8 2 ตัวเก่าตัดออกไปก็เหลือ 6 กับ 8 2 หางหลักร้อย เราชอบตัวไหนก็จับไปเลย ใส่หลักร้อยไปเลย นี่ก็โดนตัดไปแล้วก็เหลืออยู่ 3 หาง เราใช้เลขเด่นตัดออก ใช้เลขที่ตัดก็ตัดออก ต่อมาก็คือ เลขล่างออกไปที่ 16 ใช้หลักหน่วยนะคะ ก็คือ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ใช้หลักหน่วยเหมือนเดิม 6 7 8 9 0 1 2 3 4 นี่แหละ <laughs> ที่ทำซื้อเอา 38 กับ 90 เยอะๆ 03 ตัดทิ้งเฉย เราจับคู่ก็คือ 36 38 30 32 ทำลองดูนะคะ สูตรง่ายๆ ไม่ได้ลบบวกยากเลย จับคู่ก็คือ 30 32 36 38 38 นี่แล้วชอบมากที่สุดเลย 8 ก็ได้ นี่ก็คือ 47 49 41 40 41 43 41 43 47 49 นี่แหละงวดที่แล้วซื้อหนักๆเลยมาออกตัวตัดทิ้งเฉย03ตัดทิ้งงวดที่แล้ว เพียนี่ตัวที่เราเน้นๆน่ะมันไม่ออก โอ้โหหมดเป็นเยอะเลย ซื้อ38 49 03 32ตัดทิ้งมาออก30เฉย <laughs> สะใจไหมอ่ะ หลักร้อยก็ได้เหมือนเดิมก็5 9 1น่ะไปเอา594เฉยเจ็บปวดมาก งวดนี้ไม่ต้องตัดหรอกเอาไปหมดเลยเลขตัดเราก็เหมือนเดิมใช้หลักหน่วยทำเป็นเลขตัดเลยก็คือ5 6 7 8 8 9 0 1 1 2 3 4 4 5 6 7 7 8 9 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 1 2 3 4 5 6นี่แหละเลขดับบางครั้งมันก็ไม่อยู่จ้อย47ก็ตัดออกไปมาดูงวดที่เราจะเอา มาดูงวดเราที่จะเอามันจะมาตัวไหน มันจะมาตัวไหนก็คือ5 5 3 0เลขล่างไปที่6 2เราใช้หลัก0 0 1 2 3 4เอาละ83จะมางวดนี้แหละ ใช้หลักหน่วย2 3 4 5 6 7 8 9 0 เหมือนเดิมจับคู่มานี่ 0 มาอีก มันจะมา 05 ในงวดนี้ ถ้ามา 05 กับ 83 นี่แหละ เพราะว่า 94 มันไม่มี 94 มีแต่ 09 จับคู่ก็คือ 81 83 85 87 03 มาอีก 05 07 09 เอาละสิ เอาตัวไหนชอบตัวไหนก็จับตัวนั้น 94 ไม่มีนะสูตรนี้ สูตรนี้ไม่มี 94 ลองดูเลขตัดนี่ ก็คือ 0 1 2 3 03 มีนะ 2 3 4 5 5 6 7 8 ตัดออกก็คือ 03 โดนตัดไปแล้ว 09 ก็ไม่เหลือ 07 ผ่าน 78 ก็ตัดออกไป 85 ก็ตัดออกไป 68 เหลืออยู่ 3 หาง ก็คือ 81 83 05 3 หาง <laughs> เอาไปเอามาก็เหลือ 3 หาง 8 35 36 1 2 3 3 4 5 เหลือ 3 หาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เน้น 83 กับ 50 81 ไม่ต้องเอาก็ได้ หลักร้อยก็คือ 0 4 6 จะเอาตัวใด 083 483 683 405 605 005 ใครชอบสามตัวก็จัดไป จัดไป แต่จะเอาตัวนี้นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แค่นี้นะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สวัสดีจ้า